สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูกครับลีดส์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามเอลแลนด์โรดต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของมาเซโล เบียลซาความพร้อมของทีมวันนี้มีปัญหาเยอะพอสมควรนะครับทั้งในรายของราฟินญาตัวรุกคนเก่งประจำทีมที่เจ็บส่วนเลียมคูเปอร์ตัวรับของทีมนั้นก็ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วที่พวกเขานั้นชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้และเกมนี้จะได้แจ็คแฮร์ริสันกลับมาช่วยทีมอีกครั้งแล้วนะครับหลังจากที่เกมที่แล้วไม่สามารถช่วยทีมได้จากการติดสัญญากับต้นสังกัดแม่ทำให้ผลงานตลอด4เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครนะครับแถมเป็นการชนะมาได้ถึง3เกมอีกด้วยส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปตัวเจ็บค้างสต็อกอยู่ก็เป็นพวกนักเตะหน้าเดิมๆทั้งนั้นนะครับส่วนผลงานล่าสุดนั้นก็เสมอกับเรอัลมาดริดในรายการ UCL และอกหักตกรอบมาแต่ก็ทำให้2เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครดูแล้วเกมนี้ลีดส์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆในเวลานี้นะครับแม้ว่าสภาพทีมนั้นจะยังคงมีปัญหาแต่ทว่าด้วยความที่ความสดของพวกเขานั้นก็ยังมากกว่าหงแดงที่ผ่านเกมกลางสัปดาห์มาแบบนี้เชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะมีลุ้นสร้างเซอร์ไพรส์ไปได้มากกว่าครับทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลยลีดส์ยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดลีดเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูล 2-2
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน